เอาโอ้โหโอ้โหเอาขึ้นเรือเอาตาตา ตาโอ้ โอ้ โอ้ตา เตรียมความพร้อมนะครับ ปลานิน มาอยู่ตรงนี้ปลานิน นี่ หนึ่งที่นั่งตรงนี้ครับ เอาแหขึ้นศอกแล้วครับ โอ้ตรงนี้ปลาบอน นี่ปลามันอยู่นี่แหละนี่ เอา ถ่ายแล้วครับ เวลาลุ้นระทึก เอามาแล้วครับ จวด เออ โอ้ไม่ทันโลกนี่โอ้ทับเขาอีก
อย่างนี้ฉลาดติดกะตะกิ๊กหมดพี่น้องหมดเตะบักรอยที
โอ้ เอาโอ้ ดูคุณตา โอ้ เอาดูแหนี่ครับ โอ้ยซุ่มยุมเลยปลา โอ้ปลานิลไซส์ เอามาดูแหนี่เอาดูแหนี่เอาดูแหคุณตาด้วย คุณตา เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาเอาโอ้โหโอ้โหเอาขึ้นเรือเอาตาตา ตาโอ้ โอ้ตา ดึงขึ้นแทบไม่ไหวครับตาคนเดียวด้วยมีผู้ช่วยอีก เอา
ไตรทำไตรบอ
ปลดไม่ทันล็อก ใคร ถ้ามีตัวช่วยปลดทันอยู่ ทันวาน
เอ๊ะหนึ่งไทย
เอาเอาโอ้ดูแค่นี้
ล้นหน่อย แต่มาสนานเป็นไอ้พวกเนี่ยมุ้ยเรียปีตัวเปีย
เอา เอา เอา
ยังไม่ขึ้น
เฮ้ยจะภาพความ มันจีจี
เอา
ยกคะแนนโม่เฮ้ย โม่เฮ้ย
เอาเอาผมไม่ขึ้นสักทีครับเอา เอา โอ้ไม่ขึ้นแล้วแทน โอ้ โอ้โอ้ เอาเอา โอ้ย พี่น้องเอ๋ยยุ่มยุ่ม เอา แค่นี้ จบเลย
แล้วยกเลิกรถ
แค่เดียวจบเลยครับ
ចាក់ជាលចាក់ចាក់ជាល
เยี่ยมครับ อันนี้มันวิ่งทั่วสายแล้วนู่น มันวิ่งอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเขาของผู้รับเหมาของเออของเจ้าของสระ โอ้แค่นั้น เอาฝั่งนู้นครับ ได้ปลดไว้ได้หวานไว้ครับ
เต๋
ว่าปอง
พ่อเดวานบ่
<laughs>
พ่อเดวานอ้อมูเจ้า
ฉีกได้ฉีกเลย
แหะเลยบอนี่ปุ๊บแหะเลยกวากวาเลย
เฮ้ยแสดงทีมไปแฮะ
<laughs>
จะที่ตัวสแลงกี้เลย
เป็นแสดงทีมงานยืนว่า ทีนี้อันนี้ที่นู่นแล้วเขาตบอล
เอา
คตบออนุพอบอเว
อันนี้อันนี้ยืดเลย
ปลดแล้วครับต่างคนต่างปลดตรงนี้
โอ้นี่อันนี้ยืดเนาะ
เอา
ตัวนี้ยืดดังนี้ว่ะ
จวด น้ำประมาณเอวครับ
อยู่อันนี้อยู่อันนี้
ลงไปหวานได้
อยู่อันนี้มันนั่ง เต้
อ่ะเอ็ม
บ้านอยู่ตรงอันนี้
ปลดเสร็จแล้ว
ฮะ
เจ็บเจีย
เจือบแต่ไม่ต้องมันเตือน
ได้เลยหน่อยอ่ะ
ได้เลยนะอันนี้ก็เจือบ
จากที่บอกแล้วโอ้ยโอ้ยดอก
เจ็ดเอ็มครับ
คุณนี่บอมเตือนรู้ติดว้าว
ตับตับนี่อยู่อันนี้ต้อง
เราเตรียมทาง เราเตรียมทาง
อยู่อันนี้ต้อง ตับอยู่อันนี้ต้อง อันนู้นให้อยู่อันนู้นอยู่อันนี้ต้องอยู่
เตรียมทั้งเตรียมทั้ง
อยู่อันนี้ต้อง
จวด เอาเอาแล้วขึ้นแล้วโอ้
เออนี่บองกระรุงหัวใจ
บอลไว้อยู่สไลด์นี่มันน้อง เอาชอบอยู่อยู่สไลด์
เดี๋ยวลองดูอีกแหหนึ่ง
โอ้โหติดมาเฮตีแล้ว
เอาบอเตอร์บอเตอร์บอ
เอาตามตะกร้อยเลย
ใส่ปลานิล
บอลเอาตะกร้องไว้
สองตัวโลกว่า โอ้ดูฝั่งนู้นฝั่งพี่สรยาครับ โอ้ฝั่งนู้นปลดไว้ครับฝั่งนู้น สี่ห้าฉากคนเดียวแล้ว
ไอ้จุนนี่
อ่ะดูพีเอ็มครับ พีเอ็มนางรอง มีตึกมีตักไหม โอ้สี่ห้าตัว แหเราประมาณสี่ห้าตัวตลอดแล้วครับพีเอ็ม เอาลุง จวด โอ้แหขาวฝั่งนู้น ภาพมันอาจจะย้อนแสงอ่ะผมอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นคนแน่นนะ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ละ เช้าละ เอาไม่ติดมาเลย แหแดง โอ้สุ่มยุมเลย เห็น
กำลังเตะบอลคุยเตะ
ประมงชาย ประมงชายฝั่งที่ฟิว มาหลอกเขาให้หวานนี้
พี่สมัยบร
เอาประมงชายฝั่ง
ในของกีนี่มันจะบูปรำกโลเลย แต่เจอมวนมวนนะของกี
เอา ได้ปลาไหม
ลูกพัดปลาไปอยู่ฝั่งหนึ่ง มันปลิวไปอยู่มุมกันหมดเลย ขนาดนั้นเลย អត់បូថោគីត្រីមកចាញ់មកពីនោះហើយ
ไอ้ไอ้มูเรานี่ แต่บองเราแต่วิลมู
ลองให้บาติด
เออบลาติดไปกันเนี่ยซับไป เออไม่อะไรครับ แต่ห้องยังนาวอ่ะ
เอา
แต่บ้องยังนา
ประมงชายฝั่ง
หลับหมดแล้วอะไรวิ่ง
ติดมาสักตัวไหม
โอเค อยู่เรียสบายจีสู้แล้ว เขาตัวไหม อ๋อยากเมียนพลาดแล้วครับ
ไม่มีปลาเลยครับ
ทีมงานขนมนางเล็ดครับกินที่ครับมีพลังดีครับ
เขาว่าจะคุยกันก่อนไม่ใช่บอ คุยคุยกับ ไม่ได้แล้วแค่นี้ เอา ป๋าชูครับ โอ
ท่านผู้ชมมาดูนะครับโอ้ยต้องแบกสามคนนะครับ
้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เอา นี่ครับหวานคนเดียวปลดคนเดียว
ปลากระลอนปลากระลอน
ป๋าชู โอ้